อีกตัวหนึ่งครับ ดึง ตูดกระดกเลยนะครับผม ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับผม ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผมก็ทำคลิปค่อนข้างจะลำบากนะครับผม ยังไม่ได้เปิดตัวเลยรอนะวิทย์อยู่
เมื่อคืนนายเยโทรหาป่ะ
ไม่ได้โทรเลยครับ มีแต่
ขันหรือติด
อุ้ยเอาอีกแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวนะพี่มันพันเนี่ยผมว่า
ก่อนนะครับนะ ขอกลับสวัสดีครับนะ ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ช่างน้อยก็มาอยู่ที่ ซอยอุ่นสุขถนนคลองอุ่นสุขนะครับผม หมายป่าบัวนะครับผม ก็มาเป็นครั้งแรกครับผมก็ได้พิกัดมาจากนาวิทย์นะครับผม ขึ้นข้างๆไว้ให้กลุ่มวัดชาริมคลองนะครับผม ก็มาตั้งแต่8 โมงถึงนี่ประมาณ7 โมง 8 โมงแล้วครับผม พอดีลืมขาตั้งกล้องครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วครับผม พอดีให้นวิทย์ยืมนวิทย์มาใช้ก่อนนะครับผม พอดีมัน เปิดเทอมวันแรกเนาะครับผม ยุ่งแต่กับการเปิดเทอมเนาะ ลืมโน่นลืมนี่ ดีไม่ลืมคันเบ็ดด้วยครับ <laughs> ครับเหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับผมเช่นเคยครับผม ลำบ่มมะขวิดครับผมเหยื่อยืนเยื่อไทยแลนด์นะครับผมลำบ่มมะขวิด ก็พอได้ตัวแล้วครับผม ก่อนที่จะเปิดคลิปเปิดตัวนะครับผมก็ได้หลายตัวนะครับผมก็เดี๋ยว อัดถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวก็มาให้ดูกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มาลุ้นรับชมกันครับผมว่าจะมีแต้มใหญ่ๆสวยๆให้ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆรับชมกันหรือเปล่านะครับผมเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับผมลุ้นกันครับผม นาวิทย์ก็มานะครับผมนาวิทย์ก็ลงข้างๆครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตกกับช่างน้อยนะครับ
นานแล้วไม่ได้ออกทริปร่วมกันเนี่ยครับผม มาหาแอดมินกลุ่มมัชชาหน่อยครับผมแอดมินใหญ่
วันนี้มา featuring กันหน่อย เดี๋ยวมาดูผลงานรวมตอนเย็นนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคคุณนายนันโอ้ยเอาอีกแล้ว
กดทีเดียว สวยงาม สวยงาม
ครับผมไซส์แดดเดียวครับผม ก็มีค้าไซส์ครับผมก็มีไซส์ดันโลก็มีครับผม นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับผมปลานิลครับผมนี่ โอ้ ตัวประมาณ ก็2-3 ขีดครับผม อีกตัวหนึ่งครับ ดึง ตูดกระดกเลยนะครับผม ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับผม ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผมก็ทำคลิปค่อนข้างจะลำบากนะครับผม ยังไม่ได้เปิดตัวเลยรอนะวิทย์อยู่ <laughs> ลูกเจี๊ยบ เบบี นี่ครับผม ปลานิลครับ ตัวสวยอยู่นะครับผม2 ตัวโล เอาแล้วเอาแล้วครับ อยู่เปล่า ตอดตึกๆอย่างเงี้ย กดสิครับ ใส่ลูกเกิดครับ ใส่แดดเดียว เห็นไหมครับใส่แดดเดียว ใส่แดดเดียวครับผม ใส่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม โอ้โห กดแล้วครับ ครับ ตัวสวยอยู่นะครับ ตัวแดงก่ำเลยครับ โอ้ย พร้อมกันเลย พอจะมาก็มาพร้อมๆกันครับ โอ้โห ก็ยังอุตส่าห์กินนะครับผม
เมื่อคืนน้าเยสโทรหาเปล่า
ไม่ได้โทรเลยครับ มีแต่ เจ๊
เจ๊โทรมาไง
เจ๊การเหรอ
เห็นเย็ดอาบน้ำปะแป้งใส่น้ำหอมอย่างดี ไปไหนเนี่ย
นี่ครับตัวสวยๆอยู่ครับผม
เย็ดหนีเที่ยวอีกแล้ว
ทักหาผมอยู่ ผมก็บอกไม่รู้นัดอามิตไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะไปค้างคืนหรือเปล่าผมไม่รู้นะ โอ้โหกินสองขอเลย กดโอ้โหนู่นครับคันของน้องบิ๊กกดแล้วซับ โอ้ตัว แดดเดียวกำลังสวยครับผม
ไซส์เดียวกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเค นี่ครับกระชัง
โฆษณากระชังให้นาโอหน่อย
โอ้กระชังภูทรเอาถ่ายแล้ว
เอายัง นี่ครับกระชังภูทรของนาโอนะครับ
จุ่มน้ำแล้ววันนี้
ได้ลงน้ำแล้วครับ
<laughs>
นะท่านไหนสนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่กระชังนาโอภูทรนะครับ
ก็เดี๋ยวจะขึ้น เฟซบุ๊กนาโอไว้ให้ข้างๆนะครับผม
อันนี้2.50 เมตรนะครับ
ราคาย่อมเยาวราคากันเองนะครับผม
จริงๆเดี๋ยวผมจะไปต่ออีกเมตรนึง
3 เมตรกำลังดี
เพราะไปเจอตลิ่งสูงๆแล้ว
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
กินกุ้งชาร์จเร็วนะครับผม
ช่างน้อยนายศนจิ๋ว
ครับนาอาร์ตมาแล้วครับนาอาร์ตมา
ล้มลงเลย
นางฟ้า อุ้ยสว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 ย
มาแล้วครับนางฟ้ามาแล้วครับอยู่ป่าบัวครับนางฟ้ามาแล้วครับ
ติดท้องเหรอ
นางฟ้ามาแล้วครับก็ไม่ฟ้าเท่าไหร่เพราะว่า
สอง โอ้ย
นอนมา
ตัวสวยครับตัวสวยครับผม
นอนมา
แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ
ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม
นอนมาครับนอนมา
สวยงามสวยงามครับ
อะไรนะ ไปกลับซื้อข้าวมา
ว่าอยู่นะผมว่าอยู่
พร้อมกันเลยอาร์ตอาร์ตอาร์ต
คันหรือติด
ไม่ติดไม่ติด
คันไหมคันไหม
ไม่พันไม่พัน เอาพันไว้
คัน อ๋อ
เอา โอ้ย ไซส์เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ผม ปลานิล อุ้ยหลุดพอดีโอ้หลุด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 ในละผ้านะอาร์ตผ้า โอ้โห ตัวสวยเลยครับผม
นินครับนินครับ
ตัวสวยครับผม
หลุดพอดี
อุ้ยเอาอีกแล้ว ก็ใส่ลองจากนาอาร์ตหน่อยนะครับผม กินสองขอเลยครับ
นี่มันเถื่อนหน่อย
ครับแบงมาแล้วแบงโอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วผม
อยู่นะ
เขาตกไหนโอ้ยก็มาเอาคอนเทนต์นะ <laughs> ตัวใหญ่อยู่นะครับผม
ไหนล่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับผม ก็พอได้ตัวแล้วผมก็มีทีมงานมาเพิ่มครับผมมีนายเยสกับ น้อง นะไอ้ <laughs> น้องแบงค์ครับผม ตั้งแต่น้องแบงค์กับนายเยสมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเงียบเลยครับผมพอดีแบตหมดก็เอาไปชาร์จแบตอยู่ครับก็ไม่ได้ ถ่ายช็อตให้เห็นนะครับผมก็ไม่ได้ ครับหัวหน้าเผ่าก็มานะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายเยสยืนเยอะครับผมเจ้าของแบรนด์ยืนเยอะนะครับผมมาร่วมทริปกับช่างน้อยครับวันนี้
ร้อนครับร้อน พามาตากแดด
มาตากแดด
อีกหน่อยก็จะเปียกฝนแล้วครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็น้องครับจะมาแล้วครับมืดครึ้มมาหูกล้องก็ครับผม ฝนก็มาตามคำขอแล้วครับผม <laughs> คุณน้องฝนครับผม หลบของใครของมันเลยนะครับผมนายเยสไปหลบในร่มละในรถละ มาตามคำขอดีนะมีร่มว่าจะเอาเต็นท์มาแล้วถ้าเต็นท์ก็ช่วยได้เยอะเลย เอานะอัด คันไหนไม่รู้ คันเขียวเปล่า ตึกตึกตึกอยู่นวิทย์เอ้า ครับผม ครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผม เป็นช็อตที่ถ่ายมั่งไม่ค่อยได้ถ่ายมั่งนะผมพอดี เนี่ย มาอีกแต้มนะครับยี่สกครับผมไซส์ ตัวประมาณ5 ขีดเนาะ
3 ตัวโล
3 ตัวโล2 ตัวโลเนี่ยประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ครับมาพร้อมกันเลยครับผมนายเยสก็มาครับ ก็หน่อยเด้อ
แมว
<laughs> คนละไซส์กันครับผม ต่ออีกครับผม <laughs> สองคันติด ปลา นิลไซส์สวยครับผม
มันไม่ได้เกี่ยวนะพี่มันพันเนี่ยผมว่า
เข้ากิ่งมันหรือเปล่า มาแล้ว มาช่วงเย็น
ช่วงเย็นก็มาเรื่อยๆนะครับผม มาเรื่อยๆครับผม
กันดำ
ปลาเล็กครับผมปลานิล นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:45 นาทีครับ ครับก็มาดูผลงานของ นาวิทย์ก่อนนะครับผมอ่ะโอเค ดูครับผม นาวิทย์ก็ไม่ค่อยได้ตกนะครับผม
กินไปเมาไปครับผม
<laughs> สายฮาครับผม โอ้ขนาดไม่ค่อยได้ตกเลยครับดู
ดู
โอ้โห
โอ้ได้แค่นี้เองเหรอ นึกว่าได้น้อยกว่านี้เลยเนี่ย
เอาไว้วางนี่
เอาวางนี่ก่อนก็ได้ ก็10 กว่าตัวได้อยู่นะครับนาวิทย์ก็แค่ลงแค่3คันเองนะครับผม เป็นไงวันนี้ก็
ก็ประสบความผสม
รอดเฮล
ไม่แห้วครับผม
โอเคไม่แห้วเนาะ
ไม่แห้วไม่แห้ว
โอเคครับ
ของนาย
ได้อยู่
ของนาอาร์ตดูครับผมอ่ะ มาดูผลงานของนาอาร์ตโอ้โหนี่ก็ถือว่ากินจัดเหมือนกันครับของนาอาร์ต
น้าเป็นแชมป์เลย
แชมป์เลยแล้วเนี่ยโอ้ยดูนะ โอ้โหเรามีไซส์สวยๆครับมาลองอ่างลงกันเลยก็ได้ครับผมนาอาร์ต โอ้โหนี่ ผลงานของนาอาร์ตครับผม
ได้ต้มครับวันนี้ได้ต้ม
โอ้โห
หมายดังอุ่นสุกครับ
หมายป่าบัว
หมายป่าบัวครับ
ไม้ปลาบัวครับผมโอ้โหสุดยอดอ่ะ
แบงค์
ของนายเย็ดของแบงค์นะผม โอ้ย
มาทีหลังครับ
มาที่หลังนะอาร์ตด้วยนะไปโน่นเลยครับผมน้องแบงค์โอ้โห ผลงานเหยื่อตัวเดียวกันนะครับผมนี่ครับ โอ้โห ยอดแก้ว อ่ะมาดูผลงานของช่างน้อยนะครับผม นายเย็ดยกให้ผมหน่อยสิ ถือกล้องง่ายก็ได้อ่ะ ก็มาดูผลงานของช่างน้อยนะครับผม มาก่อนเพื่อนจะน้อยกว่าเพื่อนก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับผม มาก่อนได้น้อย
ยกไม่ขึ้นครับ
ที่ยกไม่ขึ้นนี่กระชังมันหนักใช่ไหม
หนักกระชังนะผมของช่างน้อยแหละ แต่ของผมก็มีไซส์ สวยๆอยู่ครับผมนี่ เราคัดไซส์ครับผม แล้วก็มียี่สกมาตัวหนึ่งโอ้โห กระชังใหญ่ด้วยครับผม ไม่น้อยหน้าใครนะ <laughs> กินห่างตัวแต่กินนะครับ ก็ไม่ถือว่าห่างนะผมก็ถือว่ากินจัดอยู่นะผม โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับผลงานเหยื่อยืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับ ครับ ลำบมมุขิตครับผมยืนเยอร์ไทยแลนด์ครับผม
ก
สูตรที่ผมใช้วันนี้ครับผม
ิโลกรัมละ50 บาท3 กิโลกรัม120นะครับ
ครับผม ผลงานปลานิลล้วนๆครับผม โอเคครับ
เนี่ย เอาวาง ใกล้ๆหน่อยครับ
ผลงานเหยื่อเดียวกันนะครับผมเนี่ย
กระจายออกนะครับแบ่ง
สุดยอดจริงๆครับผมหมายนี้ ก็สำหรับพิกัดหมายผมก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปเช่นเคยครับผมใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับ ท่านใดจะ มาตกก็ต้องมาเช้าหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ทันนะครับผมเพราะว่าหมายนี้ฮอตจริงๆ ปลานิลไซส์สวยแล้วกินจัดด้วยนะครับผม โอเคครับผมผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับผมสำหรับทีมงานของยืนเยอร์ไทยแลนด์วันนี้แล้วก็ช่างน้อยนะครับผมแล้วก็นาวิท
แล้วก็ อย่าลืมนะครับ
แอดมินวัชชาริมคลองนะครับผม
วันนี้ก็ถือว่าผลประกอบการเป็นไปตามที่เราคาดไว้นะว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดหาบแต่ว่าไม่แห้วแน่นอน
มาก็สายแล้ว
ผลงานของเหยื่อของยืนเยอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ล้วนๆเลย จัดไปครับผม วันนี้น่าจะประมาณสัก
โอ้
30ได้ถึงไหม
30 โลได้แล้ว
30 โลนะ
ไซส์สวยนะครับไซส์สวยนะครับ
โอ้ดูปลานิล
ก็เหมือนกันเช่นเคยนะครับทุกครั้งที่เราไปตกปลานะครับเราก็อย่าเป็นภาระของเจ้าของพื้นที่เขานะครับ ขยะเก็บมาเก็บกลับด้วยนะฮะ
ขนมาได้ขนกลับ ก็ฝากเรื่องขยะด้วยนะผม
เนี่ยน่าจะ
ขนมาขนกลับด้วยครับ
มีเยอะ
โอเคครับผลงานเท่าที่เห็นนะผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับผมเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปหน้าคลิปต่อไปช่างน้อยจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับยืนเยอะไทยแลนด์ครับผม